สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องคนส่องป่าสุขุสุคน บ่ว่าเป็นชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศ สวัสดีสบายดีอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนพี่น้อง พ้อกันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้กับคนส่องป่า พ้อกันวันที่สิบเจ็ดพี่น้องมื้อนี้สิบเจ็ดธันวาคมปีหกสาม ก็มารวมรุ่นเดินทางนำคนส่องป่าอีกเด้อพี่น้องมื้อนี้ พากันมาเลาะกับยายเกดหาเก็บ เห็ดหน้าขาวเห็ดขาวดิน ที่เฮ็ดคลิปไปมื้อนั้นละพี่น้อง มารอเบิ่งอีกมื้อนี้สิหมานบ่สิมีให้เก็บบ่ หาพี่น้องร่วมรุ่นเดินทางนำกันกับคนส่องป่า สิหมานบ่มื้อนี้สิพ้อเห็ดหยังแหน่
เออได้นี่
อ๋อพี่น้องพ้อกันอีกแล้วเด้อพี่น้องกับคนส่องป่ามื้อนี้ วันที่สิบเจ็ดธันวาคมพี่น้อง เดินเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าพี่น้องกับยายเกด
สวัสดีค่ะ
หามาลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิเป็นเห็ดหยัง สิบเจ็ดธันวาคมล่ะ
ก็ตาเสือ
เบิ่งพี่น้องบ่น่าเชื่อ
<laughs> เฒ่าเบิด
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง สิบเจ็ดธันวาคมนี่คือเห็ดผึ่งขาลายพี่น้องยังมีอยู่ โอ้ยพี่มันเฒ่าถิ่มพี่น้องตาสิได้
คัน มันเฒ่าถิ่มเนาะ
เต็มอยู่มันเฒ่าถิ่ม แน่
ต่างแห้งยังวะ
ตัวนี้เห็ดผึ่งขาวผึ่งไข่พี่น้อง
บ่เสือคือกันเลยนี่
โอ้มันคือยังมีเนาะ
โอ้ บ่ฮู้
อ๋อสิกลัวให้กันเก็บบ่เนาะ
<laughs> นี่เน็ตขาวดิน
ตัวนี้เห็ดขาวดินเห็ดหนาขาว
ว้าคันบ่เฒ่าถิ่ม
อีกดอกหนึ่งผึ่งขาลายผึ่งเลือดหรือผึ่งขาลาย
แปลกเนาะ
แปลกอีหลีปีนี้
อหย่างนี้มันโอ้แม่น
พี่พี่น้องเอ้ยมันเฒ่าถิ่มตาเสียดาย เฒ่าเละเปื่อยล่ะ ออกคากิลีพี่ มีแต่เห็ด พี่ ขึ้นล่า ดอกนี้มันยังได้อยู่บ่ยเกตนี่
ไหน
นี่
แสดงบ่เห็นตินี่
มันก็ไล่ได้นี่
โอ้ได้อยู่ได้อยู่มันดำ <laughs> มันถึงหนาวหลายมันเลยดำ
อืมอากาศหนาวเลยดำโอ้มีแต่เห็ดพี่น้องมันขึ้นล่า
อ่า
แม่นเบิดขาวๆนะ
ต้นโพนี่เว้ย
เฮ็ดหนาวออกดีเนาะปีนี้
เออ
อ้าวพี่น้องมาลองเลาะลุ่นน้ำกันเบิงว่าสิมีหลายบ่เฮ็ดผึ่งขาลาย ถ้าบ่มีก็สิเป็นเฮ็ดหน้าขาวเฮ็ดขาวดินล่ะพี่น้องลุ่นน้ำกันไปเรื่อยๆกับคนส่องป่ามื้อนี้ พอกันวันที่สิบเจ็ดธันวาคมปีหกสามพี่น้อง นี่ผึ่งขาวหรือว่าผึ่งไข่
ต่างเนาะ อุ
ธรรม้ชาติแปลกแห้งปีนี้
ย <laughs>
ยังมีเห็ดเกิดเสยอยู่ อะไรอีกดอกนึง
จังได้เนาะ เป็นตะเงือแทะ
<laughs> มันอยากให้เก็บ เห็ดบาเกิดคนกับบาเก็บคือกันละเอา อะไรอีกดอกนึง มีห้อยแทะเนี่ย
อืมเด้เจ้าของเพิ่นเด้
มีภูเขาแล้วเนาะ
เออสองเพิ่น
เอาลุ้นเป็นกันเรื่อยๆพี่น้อง เอาอีกจุ่มหนึ่ง
ยังมีจูมเสย
<laughs> จุ่มน้อยๆก็ยังมีอยู่บาดนี้โอ้
ตะเงือแทะ
เห็ดผึ่งขาลาย
หาให้เพิ่นเบิ่งตานั่น
เอาพี่น้อง นั่น เริ่มได้หลายดอกละ รวมลุยน้ำกันไปเรื่อยๆพี่น้องเฮ็ดหนาหนาวเฮ็ดปลายหนาวล่ะ สิบเจ็ดธันวาคม รอกับยายเกดกับคนส่องป่าไปเรื่อยพี่น้องสิมานหลายบ่มื้อนี้ มันเป็นปรากฏการณ์ที่แปลกๆ มันเบิดฤดูเฮ็ดแหละพี่น้องแต่ก็ยังมีอยู่ ธรรมชาติบางเทื่อก็เกินกว่ามนุษย์เฮาสิคาดเดาพี่น้อง เกิดขึ้นได้เบิดสุอย่างล่ะ ถ้าระบบนิเวศในป่ามันยังสมบูรณ์ ปลายฤดูหรือว่าเบิดฤดูกาลไปแล้วมันก็ยังมีอยู่พี่น้องเฮ็ดตอนนี้ยายเกดกับย่างวน มองเคยเก็บล่ะพี่น้อง
ก็วนนะยังมาเบิ่งติเบิ่ง
มันก็ยังพอยังเห็นอยู่นี่ดอกย่างงามเลย เฮ็ดผึ่งขาลาย ดอกพอดีแกง
ถ้ามันบ่เฒ่าเนาะ
เออถ้ามันบ่เฒ่าหลายพอหลาย พี่น้องแต่มันเฒ่า
เฮ็ดหลังเขียวกันงาม
เฮ็ดรังเขียวบ่
เออ
น่ะเฮ็ดรังเขียวก็ยังมีอยู่ อืมดอกพอดีแกงตัวละ
พอดีงามยังวะ
อ่ะยังพอได้รุ่นอยู่พี่น้อง อ่ะพออีกแล้วดอกหนึ่งดอกนี่ปุ้ยพี่น้องเลย
งามแม่ง
อย่างงามเลย
ออกรอค่ำเนาะ
ออกรอค่ำรอหมองซุ่มๆเบื้องทองบูน
ปุ้ยพอดีแกะ เฮ้ย
พูดดอกหนึ่ง ตัวนั้นดอกน้อยๆงามๆเลยพี่น้อง
จูมมันตัวนี้
จูมมัน
บางทีหมองมันเปื่อยเนาะ โอ้ยมีซีดหล่นมันนี่
ตัวนี้เปื่อยถิ่มตาเสียดายพี่น้องเอ้ยนี่ มาสาไป
พี่ดอกหนึ่ง
ผลดอกหนึ่ง
โอ้มันเฮ็ดเผิงเลือดขาลายไว้มื้อนี้
เมื่อก่อนก็พากันมาลอกกับยายเกดมาพอเฮ็ดนาขาวเฮ็ดขาวดินพี่น้อง เฮ็ดคลิปแล้วก็พากันกลับเลยบ่ได้มาลงมาเบิงคิดว่าเฮ็ดผึ่งเลือดเฮ็ดผึ่งขาลายสิบ่ออก มื้อนี้ก็ว่าสิมาเลาะเบิงเฮ็ดนาขาว เฮ็ดขาวดินคือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ยายเกดส่วนแวะเบิงหม่องเฮ็ดผึ่งเคยออก มาหอดก็บ่ผิดหวัง มีให้ได้เก็บอยู่ บ่น่าเชื่อก็เป็นไปแล้วพี่น้อง อ่าตัวนี้เห็ดหลังเขียวเห็ดหนาเขียวพี่น้อง
เดี๋ยวออกขนาดเนาะ
เห็ดก็จะเกิดขนาด แต่สภาพอากาศก็วับไปวับมาอยู่ ว่านเมื่อก่อนนี่ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเลยอบเอาเป็นคือหัวเดือนหกแต่ว่ามาเมื่อนี้วันที่สิบเจ็ดธันวาคมนี่ หนาวคัก อุณหภูมิลดลงแบบวูบวาบเลย อีกมือสองมือบ่แน่พี่น้องอาจมีเห็ดบดเห็ดลมเห็ดขอนเกิด รวมติดตามคนส่องป่าไปเรื่อยๆพี่น้อง อ่าตัวนี้เห็ดขาวดินหรือว่าเห็ดหนาขาวพี่น้องจุ่มงามๆนี่จุ่มหนึ่ง เห็ดหนาขาว เห็ดขาวดินล่ะพี่น้อง เอาสุกไปตามานอยู่ดอกพอเรื่อยอยู่ ดอกหนึ่งเห็ดขาวดิน อีกดอกหนึ่งเนาะ
เออ
โอ้ดอกนี่งามตัวละ
หายากให้โศกโลกเลยล่ะ
เก็บไปมันนั่นแกงหวานหวานพี่น้องเลย
มันเผาจน
พี่น้อง เห็ด ขาวดินเห็ดหน้าขาวจูมงามๆ อ้าวอยู่นี่ยังมีแต่จูมมานี่
จงไหวมันนั่นยั่งอยู่เนาะ
จูมจงไหว เห็ดเผิงก็หาทั่วเลยพี่น้องคือสิไลมันสำนันแล้วคือเห็ดเผิง ลงมาหาเห็ดหน้าขาวเห็ดขาวดินมานี่ มากับบ่ผิดหวังพี่น้องไม่ได้จูม
มันว่าบ่ออกมันในจุ่มหน่อยแตกขึ้นใหม่ได้
อืมยังแตกขึ้นใหม่อยู่
เออ
ฮะลุ้นกันไปเรื่อยพี่น้อง พ่อได้แกงอยู่ดอกคือ อ่านี่ก็สามดอกงามๆ เห็นบ่
นี่บ่
นั่นน่ะมันนี่เงาใหม่
โอ้
ใบตองปกนั่น ยังกินไปไฟหนึ่ง
เออ นี่เด้โอ
เออนั่น
้
อยู่ใต้ตอง เอาอยู่บ่ดอกนี่
บ่บ่
นิ่มบ่
เออ ยังแตกไข่เสยอยู่
หาแต่จุ่มเนาะบัดนี้
เออ
พี่จุ่มนึงจุ่มงามๆเห็นบ่ เอ
โอ้
้
ย มีการทดสอบสายตากันอีก
หลายอยู่ได้พี่ทางหลังพี่คือมีพี่
โอ
นี่เด้อพี่น้องแค่นกล่อง
้เนาะ อืม
ไปจุ่มหน่อยๆ
อืม
นี่ก็จุ่ม
อุ้ยงามเนาะ
งามงามแน่
จูมือกันได้ปุ่นกีหน่อยมัน
กี่หน่อยก็ยังมีอยู่
เออ
เอา แผ่นกล่องยาวเลยเด้อ ออกเป็นโฮมมันเด้อพี่น้องเลย
หอมบ่ออกก็บ่ออกได้
เอฟซีบางท่านก็เห็นเก็บกับมามามาบางคนก็บ่ได้ คนส่องป่าหูโฮมมันพี่น้องก็เลยได้ บ่แม่นว่าสิออกทั่วไปเฮ็ดหน้านี่ออกบางพื้นที่ออกบางโฮม
มึงตีละกีหน่อยๆมันย่างเสยได้พี่
อืม ถ้าผู้บ่ฮู้โฮมมาก็บ่ได้ดอกพี่น้องบ่ได้ออกทั่วไปคือหน้าฝน
มันสิ
นี่ทีหน่อยๆ
อืม โอ้ยพอดีคำปีดอกหนึ่ง โอ้งามเนาะ
งามงาม อ่ะหมดไป ดอกหนึงพี่น้อง ที่พ่อได้แกงอยู่ดอกคือ
บ้านเห็นอยู่เด้เด่น
ยายเกดสิเหยียบเพชรอยู่ซื่อๆมันสิเหยียบเพชร นั่นเด้
<laughs> โอ้ มีการบอกกันอยู่ซื่อ
อยู่ใต้ตอง ดอกหนึงใต้ตองเห็นบ่
ๆพี่ดอกหนึ่งเขาเห็นดอกนี่ <laughs> เห็นคนละดอก
แน่เห็นคนละดอก นี่ดอกหนึง ดินแห้งๆก็ออกพี่น้องเอ้ย อยากออกคาเค็ดก็ได้
โอ้งามดีแข็งดี
ถ้ามาโฮมมันได้เก็บเลยหลดเนาะ
เออสี่หกดอก
โอ้ดอกหนึง
โอ้ตูมงาม
ถ้าโฮมมันบ่เคยเกิดก็ย่างเมื่อยซื่อๆละพี่น้องบ่มีมันแห้ง แถวนี้มันเป็นป่าซุ่มแล้วมันก็เคยเกิดประจำ ถ้าหูมองมันก็ได้อยู่พี่น้อง ดอกหนึง พออีกเนาะ
อืม
ดอกงามบ่
งามไหม เกือบเหยียบตัวละไข่อยู่ดอกทุกขาขามเนี่ย
ดอกนึง นิ่มบ่ดอก
นิ่ม
นิ่ม อ้าวอยู่นี่หลายดอกอยู่เป็นตาได้อยู่ดอก ดอกนึง ดอกนึง
เหยียบเดิน จุ่ม
อ่าต้นนี้ดอกน้อยๆ
มันพาบ่ออกก็ยังมีจูมันอยู่
ออกเรื่อยอยู่ สองจุ่มงามๆ
ทางหลังก็มีอีกได้พี่
จุ่มหนึ่งงามๆ อ่าจุ่มหนึ่ง อ่าดอกหนึ่งงามๆ ที่ร้านแต่เฮ็ดพวกนี้ล่ะพี่น้องเฮ็ดนาขาวเฮ็ดขาวดินนี่ล่ะ ส่วนเฮ็ดเผิงกะ ได้ซ้ำนั่นละพี่น้องคือสิบ่พออีกแล้วล่ะคือเฮ็ดเผิง ดอกหนึ่ง งามเนาะ
โอ้
อู้ขา ขาอย่างสวยเลย เอาพี่น้องหลังจากเดินทางยางเลาะกับพอสมควรเลยพี่น้อง หลังจากเก็บเห็ดขาวดินเห็ดหนาขาวผมนั่นแล้วก็ เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องแต่ก็บ่เจอก็ครึ่งสิเบิดซ้ำนั่นละคือพี่น้อง มันบ่ได้ออกทั่วไปมันออกเป็นโฮมออกบางโฮมที่มันเกิดนั่นละพี่น้อง มันเป็นเห็ดปลายฤดูแหละเห็ดหนาวล่ะ เห็ดปลายหนาวล่ะพี่น้อง ที่ฮอดปีใหม่แล้วมันก็ออกซ้ำนี่ละพี่น้องก็ถือว่ามันอยู่ ได้บ่หลายปานใดพี่น้อง ได้แกงนึงนี่ละ แกงใหญ่ๆเติบอยู่ ข้างล่างก็สิเป็นพวกเห็ดเผิงขาลาย ข้างบนเป็นเห็ดหนาขาวเห็ดขาวดินพี่น้อง เบิดหมานซ้ำนี่ละพี่น้องเดินทางกลับบ้านก่อนบัดนี้ ชื่นชอบวิดีโอจังไหนก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่าในเด้อพี่น้อง คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมล่ะพี่น้อง ลาพี่ลาน้องกลับบ้านซะก่อนพี่น้องบัดนี้ ย่างต่อไปก็คือสิเมื่อยซื่อๆมันบ่ได้ออกทั่วไปออกบางหม่อง รอรุ่นคนส่องป่าเฮ็ดบดอีก ประมาณ สองสามมื้อคิดว่านาสิเกิดพี่น้อง อาคอยติดตามกันต่อไปพี่น้องกับคนส่องป่าสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปซะก่อน สวัสดีครับ